อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคมข่าวธุรกิจและข่าวท้องถิ่นนำเสนอโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เช้าวันนี้ 12 สิงหาคม เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ วันนี้ทางจังหวัดสงขลาเราได้มีกิจกรรมต่างๆมากมายค่ะ แต่ก่อนที่จะนำเสนอกิจกรรมนั้นนะคะ ขออนุญาตนำเสนอพระบรม เขาเรียกว่าเป็นพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่พระองค์ท่านได้โปรดทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภูมิภาคและทรงทราบว่าป่าไม้ถูกทำลาย ราษฎรบุกรุก นะคะ ถางป่าเป็นจำนวนมาก พระองค์ท่านจึงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะป่าไม้ ซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรอันสำคัญที่สร้างความชุ่มชื้นแก่แผ่นดิน เมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมราษฎรที่บ้านถ้ำติ้ว ตำบลประทุมวาปี อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร เมื่อปีพุทธศักราช 2525 พระองค์ท่านได้ทรงปลูกป่าเป็นตัวอย่างแก่ราษฎรจำนวน1ไร่นะคะ ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นโครงการป่ารักน้ำแห่งแรกของประเทศไทย ทรงชักชวนให้ราษฎรมีส่วนร่วมในการปลูกและดูแลรักษาป่า รวมถึงพระราชทานงานด้านศิลปาชีพแก่ราษฎร เพื่อเสริมสร้างรายได้และคุณภาพชีวิตโครงการป่ารักน้ำบ้านถ้ำติ้ว จังหวัดสกลนครแห่งนี้ ถือเป็นต้นแบบโครงการป่ารักน้ำทั่วประเทศ เป็นพื้นที่ต้นน้ำที่มีสภาพสมบูรณ์ทางนิเวศวิทยา ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรให้ยั่งยืน ให้มีจิตสำนึกในการรักป่าไม้มากยิ่งขึ้นค่ะมาต่อกันที่ภาพข่าวที่2นะคะ แน่นอนเป็นกิจกรรมของจังหวัดสงขลาในวันนี้ค่ะ โดยเชิญชวนให้พี่น้องชาวสงขลาร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา 17:30 น.จะมีพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมสงขลา ศาลากลางจังหวัดสงขลาค่ะ เราจะปิดท้าย Indie Society ด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งข่าวที่สำคัญสำหรับในเช้าวันนี้ค่ะ ประกาศจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาหาดใหญ่ค่ะ ด้วยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาหาดใหญ่ จะมีการระดมทีมดับไฟปฏิบัติงานในวันพรุ่งนี้ 13 สิงหาคม ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา บริเวณปากซอย 27 เพชรเกษม ถึงสะพานเมตตา เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินของทุกคน จึงขอความกรุณาไม่จอดรถทุกชนิด ชิดช่องจราจรดังกล่าว ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาหาดใหญ่ ขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ค่ะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม 2 ชั้น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ถนนกว้าง 20 เมตร เหลือ 3 หลังสุดท้ายมีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อได้วันนี้ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
อินดี้โซไซตี้ร่วมสนับสนุนโดย โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา 0816989509 ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ สนใจลงโฆษณาในรายการ Indy FM โทร 074 243 444 081 957 6644